สวัสดีครับ กลับมาอีกคลิปหนึ่งครับกับ Tailwind CSS เวอร์ชัน4นะคลิปที่แล้วผมอวยยศ Tailwind ไว้ซะเยอะเลยครับ เพราะตั้งใจจะมาขายคอร์สใช่ไหมฮะ <laughs> ใช่ใช่ใช่นะครับ จริงๆก็คือจะ รีวิวตัว Tailwind ให้ดูเพื่อจะขายคอร์สด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าอยากจะเล่าความสามารถใหม่ๆที่น่าสนใจใน Tailwind ด้วยนะครับหลังจากที่ผมเล่าคลิปตอนที่แล้วไปแล้วว่า Tailwind มีการปรับปรุงอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็การใช้งานง่ายขึ้นสั้นขึ้น performance ดีขึ้นหลายเท่าตัวนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมีคอร์สที่ผมกำลังจะนำเสนอ <laughs> ขายของขายของนะฮะ มีคอร์สที่ผมกำลังจะเล่าต่อก็คือผมกำลังเปิดคอร์ส Web Design by Tailwind CSS เวอร์ชัน4.0 ร่วมกับ React เวอร์ชันล่าสุด 19 เลยนะครับผมอาจจะพูดเร็วนิดหนึ่งในคลิปนี้เพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนะ ปกติในคอร์สผมก็จะพูดช้าๆได้นะ ช้ามั่งเร็วมั่งสลับกันนะทุกคนมันจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ ก็ คอร์สนี้นะครับผมก็พยายามจะเอา Tailwind แล้วก็เอาความสามารถใหม่ๆเนี่ยมาเล่านะฮะซึ่งก็โดย outline ของมันเนี่ยผมจะมีอยู่สักประมาณสัก10 11 เรื่องนะ ก็จะเล่าตั้งแต่ว่า Tailwind เนี่ยนะฮะเป็น CSS Framework ที่น่าสนใจเอามาทดแทนตัวอื่น หรือว่าเอามาทำงานร่วมกับ Framework อย่างไรได้บ้างนะฮะ แล้วก็เล่าสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในตัวTailwind CSS เวอร์ชันนี้ด้วยนะฮะเวอร์ชัน4.0 นะเนี่ยเล่าเวอร์ชันล่าสุดด้วยว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับแล้วก็เล่า React เวอร์ชัน19 ให้ฟังด้วยนะ React เนี่ย มันใช้งานยังไงในเวอร์ชัน19 รวมกับการ set up Tailwind เข้าไปใน React เนี่ยทำยังไงนะฮะ แล้วก็พื้นฐานการทำงานกับ React เนี่ยทุกคนต้องรู้อะไรบ้างนะครับแล้วก็นั่นแหละติดตั้ง Tailwind ไปใน React การฝึกสร้างcomponent ต่างๆใน React การทำ router นะครับใน React ผมก็จะพูดถึง router นะครับ การใช้ utility class นู่นนี่นั่น โอ้เยอะแยะมากมายครับ การทำ responsive design ใน Tailwind Workshop งามๆหนึ่ง workshop นะฮะ เดี๋ยวจัดให้เลยนะฮะ จัดให้เลยเป็น workshop ที่ทุกคนน่าจะชอบแน่นอนนะครับผม ก็หัวข้อที่ผมพูดนะก็จะหลายอย่างเลยนะครับWhat new Tailwind Tailwind ใช้ Bun ด้วยนะโปรเจกต์นี้ เวิร์กช็อปในคอร์สนี้ผมจะใช้ Bun ในการเขียนโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ ใช้ Vite นะฮะ ใช้ TypeScript นะ เรียนกับผมต้องใช้ TypeScript อยู่แล้ว แล้วก็ใช้ React Router เวอร์ชัน7 นะ แล้วก็ การดีไซน์ การทำ Dark Mode นะฮะ แล้วก็นี่คือหน้าตาเวิร์กช็อปนะ เดี๋ยวไล่ให้ดูข้างล่าง แล้วก็พา deploy ด้วยนะครับ จะ deploy ขึ้น render ให้ดูนะ ก็ ให้ดูเวิร์กช็อปด้วยกันนะครับ นี่หน้าตาเวิร์กช็อปที่ผมจะทำนะฮะ ก็จะผมโชว์ในหน้าเว็บนี้ทุกคนสามารถไปคลิกไล่ดูได้ในนี้นะครับใครสนใจเดี๋ยวดูลิงก์ใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพารีวิวตัวเวิร์กช็อปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมอยากให้คลิปมันยาวมากนะครับ ผมก็ ขออนุญาตไปรีวิวเวิร์กช็อปไปดูเลยนะครับ โป๊ะเปิดขึ้นมาครับผมว้านี่นะครับ ว้าวนะครับว้าวหน่อย นี่คือตัวเวิร์กช็อปนะฮะจะว้าวทำไมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนี่ก็ให้ดูที่ตัว package JSON นะทุกคนจะเห็นว่าผมใช้ React 19 นะฮะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย React 19 นี่ฮะ อยู่ตรงนี้ ใช้ React 19 นะครับ แล้วก็ใช้เดี๋ยวขอเลื่อนไปนิดนึงนะครับทุกคน ใช้ React 19 นะครับ แล้วก็ตัว Router DOM ด้วยนะครับ ใช้ React Router DOM เวอร์ชัน7 นะฮะ ตัว Router ตัวใหม่เลยนะครับ แล้วก็ผมมีการใช้ Tailwind เวอร์ชัน4นะฮะแม่ 4.0 เลยนะครับ ใช้ TypeScript ด้วยนะครับ TypeScript 5 นะ โปรเจกต์นี้มีการใช้ Vite ด้วยนะครับ ใช้ Vite ด้วยนะ ก็เลื่อนมาข้างล่างนิดหนึ่งก็จะเห็นว่ามีการใช้ Vite เวอร์ชัน6 นะครับ Vite ล่าสุดนะครับ TypeScript 5 Vite 6 มีการแอบลอง Daisy UI เวอร์ชันล่าสุดด้วยนะ เพื่อจะลองใส่ปลั๊กอินให้ดูกับ Tailwind ว่ามัน config ยังไงในเวอร์ชันใหม่นะครับ โอเค นี่ก็คือคร่าวๆที่ผมใช้นะฮะ แล้วก็library อื่นๆ เล็กๆ น้อยๆ เพื่อเอาไว้เสริมความเข้าใจนะครับTailwind เวอร์ชันใหม่นะฮะ ติดตั้งง่ายมาก ถ้าทุกคนสังเกตด้านนี้จะไม่เห็นไฟล์ config เลยนะ แต่ทุกคนด้านนี้ดูด้านนี้ดีๆนะ ไม่เห็นไฟล์ tailwind.config.ts นะครับ เพราะว่ามันไม่ต้อง config เลยเลยนะครับ มันติดตั้งเสร็จโพะนะครับ ไปที่ Vite ตรงนี้ ไปที่ Vite ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ config ตรงนี้ import ตรงนี้ปุ๊บหนึ่งบรรทัด แล้วก็มาใส่ตรงนี้โป๊ะจบครับผมโบโหนะสองที่นี้จบข่าวนะครับผม ว้าวนะฮะไม่มีไฟล์ config นะครับ มีแค่นี้เลยที่เหลือก็เป็นการ config เรื่องของตัว React นะครับ แล้วก็เวลาใช้ Tailwind นะครับ ก็เราก็ไปที่ไฟล์ index นะครับ หรือไฟล์ css อะไรสักไฟล์นะครับ อันนี้ในตัวอย่างคือ React นะครับ จะมีไฟล์ index css อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ import บรรทัดนี้หนึ่งบรรทัด ก็ใช้ได้เลยนะครับทุกคนไอ้ยานะฮะสุดยอดไหมนี่บรรทัดเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ Tailwind ได้เลยครับ ซึ่งในคอร์สนี้ผมก็จะเล่าถึงการ set theme ใน Tailwind นะฮะว่ามันจะใช้พวก decoration theme เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ set variable นะฮะ set breakpoint นะ เรียกว่า configuration ต่างๆ จัดเต็มในนี้ได้เลยครับผมทำ animation เขียน keyframe ทำในนี้มาเลยครับทำในธีมทั้งหมดนี้เลย ถัดมาผมก็จะพูดถึงการทำ custom variant ด้วยนะครับ เช่นทำ dark mode เงี้ย แล้วก็การทำ layer ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว base layer set font set style set สีพื้นหลังอันนู้นนี่นั่นนะครับ component layer ทำการเขียน custom พวก CSS ที่เราต้องการใช้ reuse ซ้ำไปซ้ำมานะ จะทำปุ่ม button หลายๆ รอบเนี่ยทำครั้งเดียวแล้วก็ใช้ทั้งโปรเจกต์อย่างเงี้ยครับผม layer utility อย่างเงี้ยนะโอ้เราจะ set font ยังไง เราจะทำนู่นนี่นั่นเป็นพวกตัวคลาสที่ไม่มีใน Tailwind เราก็มาเขียนใน utility ได้นะครับ รวมทั้งการใช้ plugin ด้วยนะครับ ก็จะใช้ท่าใหม่ในการ assign plugin อย่างนี้เป็น decorator ตัวนี้ แล้วก็ใช้ตัวชื่อ Daisy นะฮะ สมมติว่าผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ ในตัวอย่างนี้ผมยังไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าผมลองให้ดูนะฮะ จะสาธิตให้ดูด้วยว่า Daisy เวอร์ชันใหม่ใช้งานได้นะครับ โปรเจกต์นี้ผมก็จะมีการแยก component ให้ดูชัดเจนในตัว React นะครับ มีการสร้างตั้งแต่การเอา asset เข้ามานะครับ ในนี้นะครับ มีพับมีรูปต่างๆ ให้คุณ test มีการเซตสร้าง component ต่างๆนะครับ แบ่งเป็น layout ให้คุณนะครับ สร้าง main layout แบ่งส่วนของโค้ดให้เป็นระเบียบนะฮะ เช่นส่วนที่เป็น nav bar footer นะฮะทำ dark switch ใช้ context ทำ container ทำ section title ตรงไหนใช้ซ้ำนะครับอะไรต่างๆทำให้มันเป็นระเบียบ มีการใช้ context นะครับ เพื่อทำ theme provider อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวได้เรียนรู้กันแน่นอนนะครับ แล้วก็มีการทำเพจต่างๆ ให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับ เพจนี้ผมจัดให้ครบทุกแบบนะ เรียกว่าเป็นพวกทำ landing page ที่น่าสนใจนะฮะ มีการใช้ตัว router นะครับ เขียนแบบนี้นะครับ router เวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชัน7นะฮะ React Router DOM นะฮะ ก็ประมาณนี้ เอาละผมรันให้ดูแล้วกันคร่าวๆประมาณนี้นะ ผมจะรันนะ โปรเจกต์นี้ใช้ Bun นะครับ เพราะนั้นสังเกตว่าผมก็จะรันผ่าน Bun ได้นะ เดี๋ยวผมจะเปิด terminal ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะรันให้ทุกคนดูนะ เพื่อให้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ผมใช้ Node เวอร์ชัน22 นะครับ ผมใช้ Bun เวอร์ชัน1.2 นะฮะ ก็น่าจะล่าสุดตอนนี้นะฮะ Bun นะครับ จากนั้นนะครับผมจะลองรันให้ดูก่อนนะครับว่ารันได้ไหม Bun run dev ใช่ไหม Bun run dev นะนี่คำสั่งรันอยู่ตรงนี้นะครับรันปุ๊บขึ้นมาปุ๊บ localhost 3000 นะครับจำไปเลยนะครับ กดพัวไปนะครับ นี่ฮะตัว UI ที่ผมพาทำนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว UI ของผมเนี่ยก็จะมีการทำเป็น layout แบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะฮะ ตอนนี้ก็ผมก็ทำแอนิเมชันให้นิดหน่อยนะครับ เพื่อจะลองเขียนแอนิเมชันในตัว Tailwind นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แบ่งเป็น section แบบนี้ ตรงนี้ component มีการ reuse มานะครับ ตรงนี้ทำเป็นครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ reuse มาใส่นะครับ พวกนี้นะแล้วก็มี footer แบบนี้นะครับสามารถที่จะมีหน้า company แบบนี้นะครับ company ผมก็จะทำพวกลูกเล่นให้ดูนิดหน่อยประมาณนี้นะฮะเลื่อยไปปุ๊บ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 นี่ก็ประมาณนี้นะครับโอเคหน้า pricing นะครับ หน้า pricing ประมาณนี้นะครับหน้า pricing นะครับ สามารถกดตรงนี้เพื่อคำนวณได้ว่าถ้าเกิดยอดเป็นแบบbasic นี่ครับ แบบรายปีรายเดือนนะฮะ monthly yearly นะตรงนี้ใช่ไหมโอเคนะครับนี่ก็อันนี้ก็ตัวเดิมนะ component ตัวนี้ reuse ไปใส่ได้หลายที่บล็อกนะครับ อันนี้ผมทำ UI block ให้ดูนะครับแล้วก็จะมีหน้า login นะครับ นี่หน้า login เป็นอย่างนี้ หน้า sign up เป็นอย่างนี้หน้าลืม password เป็นอย่างนี้นะครับ หน้าอะไรอีกฮะ หน้า term policy เป็นอย่างนี้นะครับ มีหน้าแบบนี้นะครับ หน้า legal นะครับ policy legal นะครับfooter นะครับ ก็สามารถจะคลิกดูพวกนี้ได้นะครับ หน้าต่างๆ legal นะครับ พวกนี้หน้า company block อย่างนี้ได้นะ ทุกลิงก์ส่วนใหญ่จะคลิกได้นะครับทำ drop down ให้ดูแบบนี้นะครับ นี่มี drop down ให้ดูเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยังรองรับ responsive ด้วยนะครับ ผมสามารถที่จะดู responsive ให้ทุกคนดูนะครับ ตัวนี้ทำแบบ responsive เลยนะครับ เอา responsive มาแล้วกัน โอเค อย่างนี้นะครับ เห็นไหมสามารถที่จะทำ responsive ได้นะครับ นี่ tablet mode อย่างนี้นะครับ เมนูเนี่ย mobile แบบนี้ เห็นไหมสามารถที่จะทำ drop down เมนูนี้ได้นะครับ นี่นะครับปึ๊บปึ๊บโอเค นี่คือตัว responsive นะครับปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เดี๋ยวจะดูบนมือถือให้ดูนิดหนึ่งก็ได้โอเคประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดูหน้า pricing นี้ไหมฮะ responsive กดงี้ แล้วก็หน้า company นะฮะ นี่ตัวนี้ เลื่อนไปปึ๊บปึ๊บก็ responsive สวยงามนะครับ นี่คือเวิร์กช็อปนี่คือเวิร์กช็อปที่จะพาทำในคอร์สนี้นะหน้าบล็อกนะครับทำอย่างนี้เป๊ะๆเลยนะ พาเขียนทุกตัวอักษรนะครับ พาเขียนทุกตัวอักษรไม่มีการ Copy รอบนี้ <laughs> หรือจะ Copy บ้างก็ไม่รู้นะนิดๆหน่อยๆนี่หน้า login นะในมือถือนะครับ หน้า Sign up นะครับ หน้า Term Policy นะฮะโอเค มีหน้านี้นะครับ มีหน้า Forgot Password นี่โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมยังมีการทำ Dark Mode ด้วยนะครับ ตรงนี้กดปุ๊บ ว้าวนะครับ เป็น Dark Mode นะไหมเป็น Dark Mode นะฮะ นี่ Dark Mode สวยงามนะครับ Dark Mode ตัวนี้ refresh ปุ๊บจำค่าไว้ด้วยนะครับ เก็บลง local storage ไว้นะครับทำ Dark Mode ใน Dark Mode เป็นสีอย่างนี้ สวยไหมสวยไหมสวยเถอะนะครับ บอกว่าสวยหน่อยเถอะนะครับ <laughs> นะโอเคก็จะเห็นว่านี่ก็จะมีแบบนี้นะครับนะก็จะสามารถที่จะนี่ได้นะครับ ประมาณนี้ฮะ นี่คือ Dark Mode ของเขา company นะฮะประมาณนี้ครับผมว้าตรงนี้ YouTube ตรงนี้ YouTube นะฮะ กดดูได้นี่ YouTube YouTube Tailwind โอเคครับ แล้วก็เปลี่ยน Dark Mode ตรงนี้นะครับ Dark Light นะครับ Refresh แล้วไม่หายนะครับมีการ Set Title ตรงนี้เพื่อให้รับ SEO ได้นะครับ Set Title Dynamic Title ตรงนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะพอได้นะ ตัวอย่างนี้ที่จะพาทำเวิร์กช็อปในคอร์สนี้นะครับก็จะได้เรียนรู้ความสามารถต่างๆใน Tailwind เวอร์ชัน4 อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ปิดท้ายนะครับ ผมจะ test performance ให้ดูนะครับ ผมจะไป stop แล้วก็จะ build ให้ดูนะครับก็เป็น bun run build ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ build ขึ้นมาก่อน bun run build นะฮะbuild ขึ้นมาตึ๊ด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  build เสร็จจะได้โฟลเดอร์ dist ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็จะ run ตัวนี้เพื่อจะดูแบบ preview ดูแบบ production mode นะฮะ bun run preview นะฮะ preview โอเคปึ๊บแล้วก็พอร์ต 4173 นะฮะ นี่คือมันจะไปรันตัวที่ build มาในโฟลเดอร์ dist ตัวนี้นะครับ โอเค นี่คือตัวที่เป็นแบบเป็น production mode แล้วนะครับ ก็เป็น production build production build นะครับ ก็จะลื่นกว่าเมื่อกี้เนี่ย ลื่นมากนะครับ ทำงานได้ทุกหน้านะฮะ refresh ได้ทำงานได้ปกติทุกหน้านะฮะ dark mode อะไร work นะครับ refresh แล้วก็ค่าอยู่นะครับ ล็อกอง login อะไรนะครับ พวกนี้ โอเค ทีนี้ผมจะดู performance ดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวขอกลับไปที่หน้าแรกนะ เราจะ test หน้านี้ หน้านี้มี detail ค่อนข้างเยอะเนาะ หน้านี้มีทั้งรูป มีทั้งสไลด์ มีนู่นนี่นั่นนะครับแบบเต็มไปหมดเลย ผมจะ test หน้านี้นะครับ ก็ปุ๊บนะครับ แล้วก็ไป Lighthouse เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ยัดย่อมานี่นะ แล้วก็ไปที่ตรง Lighthouse นะฮะ แล้วก็เอาหน้านี้นะครับ กดปุ๊บนะ test ให้ดูว่าได้ performance ประมาณเท่าไหร่ ดีไหมนะครับ ได้ระดับไหน รอแป๊บนะครับ รอสักครู่ โอ้โห ครับ ปรบมือ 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 เต็มร้อยเต็มร้อยนะครับผมดูสักหน้านะเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับไปหน้า sign in สักหน้าไหมไปหน้านี้ลองหน้านี้บ้าง หน้าอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าผม test หน้าแรกกับหน้า login ให้ดูนะครับ เป็นหน้าที่เมื่อกี้ detail เยอะหน่อยแล้วก็นี้ไม่ค่อยมี detail อะไรครับ หน้านี้ก็น่าจะได้100เหมือนกัน ว้าวนะครับผมว้าวนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันในคอร์สนะครับผมถ้าใครสนใจเรียน Tailwind นะครับ กับ React เวอร์ชัน19 ล่าสุดเลยนะครับ Tailwind ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตมานะครับ ได้ฟีเจอร์ ได้ท่าใหม่ๆ ได้วิธีการนำเสนอวิธีการที่คุณจะเอาไปเขียน Front End ของคุณนะ ก็เจอกันในคอร์สนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ก็ไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในนี้ได้นะครับ แล้วก็100ท่านแรกฟรีนะฮะ ใครที่ลงทะเบียนทันก็มาเรียนฟรีกันได้เลยนะครับ ในคอร์สนี้เจอกันนะ ใครที่เรียนไม่ทันก็หลังจาก100ท่านแรกก็400 บาทนะครับ ราคาก็เจอกันในคอร์สครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนด้วยดีกันมาตลอดนะ แล้วเจอกันในคอร์สนี้ ไปแล้วครับวันนี้ บ๊ายบายครับ เจอกันในคลาส สวัสดีครับ